สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวุ้นกลิ่นสตรอเบอรี่กันนะคะ
ไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะผงวุ้น
ผงวุ้นอยู่นี่ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไง ยี่ห้ออะไรเนี่ย โฆษณาให้เขาหน่อยสิคะ
ยี่ห้อตราโทรศัพท์นะคะ
อื
นี่ค่ะ
โทรอย่างอื่นไม่ได้นะโทรอย่างอื่นไม่ได้
โทรอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ต้องโทรศัพท์นะคะ
โอเค โอเคมีอะไรไหม อุปกรณ์มีอะไรบ้างอะไหนลองพูดมาสิ มี
อุปกรณ์นะคะมีนี่ค่ะ สีผสมอาหารเป็น พินเพียเลือกใช้เป็นสีชมพูนะคะ คนอื่นจะเลือกใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ
อ่า โอเค
แล้วก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะคนอื่นจะเลือกใช้กลิ่นอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้พินเพียไม่ว่ากันค่ะ
มี น้ำเปล่า
แล้วก็มีน้ำเปล่า มีผงวุ้นด้วย
อืม
แล้วก็มีน้ำตาลทราย
อืม อ่า
มีกิโล มีเรียกว่าอะไรกระบอกตวงอะ
อ่า ถ้วยตวงถ้วยตวงถ้วยตวงถ้วย
ถ้วยตวงอาจจะแล้วก็มีถาดจ้ะ
ในโชว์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 ที่เราจะใส่วุ้น
นี่ค่ะเป็นแม่พิมพ์ใส่วุ้นนะคะ
อ๋อ พิมพ์อ๋อพิมพ์ใส่วุ้นอ่ะโอเค อ่าโอเคโอเค
นี่ค่ะเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ
เตรียมตัวเลยนะ อ่าเป็นไงครับตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กรรมวิธีการคนค่ะ
<laughs> มันต้องคนขนาดนั้นใช่เหรอ
ค่ะ
<laughs> เหนื่อยไหม
อันนี้เราเปลี่ยนภาชนะในการใส่นะคะ เพราะภาชนะเมื่อกี้นี้มันเล็กเกินไปค่ะ เราเปลี่ยนเป็นกะละมังข้าวหมากแทนค่ะ นี่ทุกคนมาดูน้ำตาลใกล้ๆนี้ดูน้ำตาลมันอยู่ในนั้นสิทุกคน
อ่า อ่าคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยคนไป
ดูดิเนี่ยดูสิสวยเนาะ
คนละลายให้หมด
เราต้องคนให้มันละลายให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะว่ามันหวานหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวหมดแล้วเขามาเจอกันอีกทีนะโอเค
ค่ะ
อ่า ตอนนี้น้ำตา
ตอนนี้นะคะ น้ำตาลรวมกับน้ำได้ทั้งหมด3กิโลแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ 3กิโลเป๊ะ
ไหนไหนมาดูซิ อ๋อเป๊ะเลยนะโอเคเป๊ะเลยนะโอเค
เป๊ะแหละเป๊ะโอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่อะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะใส่ผงวุ้นไปต่อนะคะ
ผง
แล้วเราก็จะไปต้มที่หม้อนู้น
โอเคโอเคเดี๋ยวรอดูเนาะ
เดี๋ยวคนน้ำตาลก่อนนะคะ
ใส่ผงวุ้นแล้วใช่ไหมตอนนี้
นี่คือเราใส่ผงวุ้นแล้วนะคะดู
โอ้โหสีเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
สีจะขุ่นนะคะ พอเราต้มเสร็จนะมันจะเป็นสีใสนะคะ
<laughs>
ทุกคนดูในช้อนนะคะ มันจะเป็นสีใสเลยเห็นไหม
อืมตอนนี้คุณอยู่เลยใช่ไหม
อันนี้ขุ่นอยู่เลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปต้มเลยนะ
พอเราเอาไปต้มในหม้อนะคะแล้วมันก็จะสีใสแล้วเราก็จะมาใส่ กลิ่นแล้วก็สีผสมอาหารค่ะ
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปต้มมันนะโอเคไหม
ใช่ค่ะเราจะไปต้มแล้ว ใช่แบบที่ดูเลยนะตอนนี้นะคะเรากำลังคนอยู่นะคะ แล้วเราก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ เรามีอารมณ์ศิลปิน นี่นะคะแล้วก็จะคนๆไปนะคะ จากขุ่นๆมันก็จะเริ่มใสๆแล้วนะคะนี่ค่ะ เราใช้พายในการพายเรือนะคะ
เราจะพาไปเรื่อยๆก่อนนะ
เราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เราจะไม่เปิดไฟแรงมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันร้อนค่ะ จะมีเพลงเพลงหนึ่งกล่าวไว้ว่าอย่ามาเล่นกับไฟค่ะ
อืมอืม
อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี
อืม
แต่ ตอนนี้นะคะเราก็ปรุงสีและกลิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ
อ
หอมมากเลยืนะคะ
มสีอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเราก็จะเอามาเทลง ในพิมพ์อันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลยดีกว่า
โอเคโอเควางไว้ตรงนั้น
ตอนนี้นะคะเราก็ใส่แม่พิมพ์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่พิมพ์อันนี้มันเล็กเกินไปค่ะ เราก็เลยแบ่งๆมาอันนี้บ้างค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ
มันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือวุ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้มัน
อ๋อต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะ
อร่อยใช่ค่ะให้มันเซ็ตตัวนะคะนี่
รอให้มันเซ็ตตัวก่อน โอเค เดี๋ยว
ดูสิทุกคน
เดี๋ยวถ้ามาใส่ตู้เย็นเราจะ มาให้ดูอีกที
แล้วพอมันเซ็ตตัวเสร็จแล้ว เราจะมากินโชว์เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ